礼拜天好สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ มาอยู่ในบทที่ สิบสี่ เหมือนเดิมนะกับ chapter หก ในที่ฟิตเนสเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาดูกันนะว่า หัวข้อวันนี้เอ้ในเรื่องในวันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับอะไร มาฟังกันนะคะ เริ่มกันเลยนะ เริ่มจากโค้ชเริ่มพูดเริ่มก่อนโค้ชเรียกว่าเจียวเลี่ยนเหมือนเดิมนะ เจียวเลี่ยนพูดกับลูกเทน อ่าเริ่มเลยนะ训练客人你知道吗？除了负重训练之外，有有氧运动也是对你的身体有益。ความหมายของประโยคนี้ที่โค้ชพูดเนี่ยแปลว่า คุณลูกเทนครับ คุณรู้ไหมว่านอกจากผมเออนอกเหนือจากการ weight training แล้วเนี่ย การออกกำลังกาย cardio ก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณนะครับ อืม มองเห็นไหม แล้วทีนี้训练客人ลูกเทนเนี่ยก็บอกว่า哪个有氧运动才对我身体有益的呢อืม ทีนี้ลูกเทนก็ถามโค้ชว่า แล้ว cardio อย่างไหนถึงเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของฉันล่ะคะ แล้วทีนี้เจ้าเลี่ยนโค้ชก็บอกว่า跑步机跑步机跟健身车的有氧运动对你身体最有好处的โค้ชได้บอกว่าเอ่อ cardio เครื่องลู่วิ่งกับเครื่องปั่นจักรยานเป็นประโยชน์กับเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณที่สุดครับ อืม ทีนี้ลูกเทนก็ถามว่า ลูกเทนก็พูดว่า每个星期三每个星期每个星期三天之内我跟你负重训练好之后就要继续一个小时有氧运动的，对吗？ลูกเทนเขาก็ถามโค้ชว่า ภายในสามวันต่อสัปดาห์ หลังจากที่ฉันน่ะ weight training กับโค้ชเสร็จก็ต้องต่อด้วยการออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงถูกไหมคะ ทีนี้โค้ชก็บอกว่า你是这最努力的训练客人了โค้ชบอกว่า คุณเป็นลูกเทรนที่ขยันที่สุดของที่นี่เลยนะครับ แล้วทีนี้ลูกเทรนก็บอกว่า哪里哪里谢谢你教练อ่ะเดี๋ยวจะแปล เดี๋ยวจะพูดคำศัพท์ให้ฟังนะว่าคำไหนเป็นคำไหนบ้าง训练课员บอกให้ฟังใหม่ 教练แปลว่าโค้ช训练课员แปลว่าลูกเทรนนะ ส่วน知道ก็คือรู้ใช่ไหม除了แปลว่านอกจาก负负重训练除了แปลว่านอกจาก负重训练คือแปลว่า weight training นะ แล้วก็之外คือนอกจากนี้เมื่อกี้นี้除了นอกจากใช่ไหม之外นอกจากนี้แล้ว有氧运动有氧运动คือออกกำลังกายคาร์ดิโอ身体有益身体แปลว่าร่างกาย有益แปลว่ามีผลดี มีประโยชน์อะไรอย่างงี้นะ อืม แล้วก็ทีนี้有益คำว่า有益เนี่ยกับคำว่า有好处เนี่ย แปลเหมือนกันนะ มีผลดี มี มีผลดี มีประโยชน์ต่อคุณอะไรเงี้ย เหมือนแปลเหมือนกันนะ อืม เสร็จแล้ว跑步机แปลว่าเครื่องเดิน เครื่องลู่วิ่งอะนะ跑步机เครื่องลู่วิ่ง健身车ก็แปลว่าเครื่องจักรยาน เครื่องปั่นจักรยาน健身车แปลว่าเครื่องปั่นจักรยาน แล้วก็ทีนี้每个星期三每个星期แปลว่าทุกสัปดาห์三天之内ภายในสามวัน负重训练ก็แปลไปแล้วนะว่า weight training นะ之后ก็คือแปลว่าหลังจาก เสร็จแล้ว继续继续ตัวนี้แปลว่าต่อเนื่อง继续ตัวตัวเนี้ยแปลว่าต่อเนื่อง อืม一个小时แปลว่าหนึ่งชั่วโมง一个小时แปลว่าหนึ่งชั่วโมง อืม这คำว่า这ในที่นี้แปลว่าที่นี่最努力ขยันที่สุด อืม เอาล่ะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。